ก้อนหินขึ้นมาได้เสร็จแล้วตอนนั้นเราเริ่มหาสีได้แล้ว คือตะกั่วมันค่อยๆถ่วงไป ขณะเราก็ปักตัวแล้วหัวกำลังจะปักนี้ อีกเมตรกว่าๆใต้พื้น น้ำ ปลากระเบน ปลากระเบนอยู่ใต้
ลืมไปว่าถ่ายแล้ว สวัสดีครับผู้ชมครับผมบัส Akkarapan Phuttana ครับและนี่คือช่อง Akkarapanchannel ครับ และวันนี้ครับกับการวิเคราะห์ผลการแข่งขันฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 75 แล้วครับคุณพร้อมยังฮะ ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับสำหรับฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 75 ประจำปี 2568 นะครับกับการกลับมาอีกครั้งของฟุตบอลประเพณีที่ห่างหายไปนานกว่า 5 ปีนะฮะเราก็ต้องแปลกใจเรื่องทรงผมนะครับเพิ่งไปตรวจผมมานะครับสัปดาห์นี้เพิ่งตรวจผมฮะ ก็วันนี้เนี่ย จะมาวิเคราะห์ผลการแข่งขันกันตามคำสัญญาเนาะ ตามคำสัญญาที่เราให้กันไว้นะฮะก็เราจะมาวิเคราะห์ผลการแข่งขันกันนะครับวันนี้คลิปอาจจะไม่ได้ค่อยยาวเท่าไหร่เนาะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการวิเคราะห์ผลการแข่งขันของทั้งสองสถาบันกันดีกว่าครับผมไปติดตามกันเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันก่อนเลยดีกว่านะฮะ เราเริ่มจากสถิติของทั้งสองทีมก่อนนะครับสถิติทั้งสองทีมเนี่ยถ้าใครยังจำกันได้ เราได้พูดไปเมื่อ2คลิปที่แล้วนะฮะนั่นก็คือทางฝั่งธรรมศาสตร์เนี่ยมีจำนวน การคว้าแชมป์ไปได้ถึง24ครั้งด้วยกันส่วนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยมีจำนวนเพียงแค่18ครั้งเท่านั้นเองและเสมอกันอยู่ที่32ครั้งนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่านับตั้งแต่ปีแรกนะฮะ2477 เป็นต้นมา ก็ได้มีเขาเรียกว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจ รวมทั้งนะครับ การแข่งขันที่ ดุดันมากๆอีกอย่างหนึ่งคือทางฝั่งทั้งสองฝั่งเนี่ย มีการเตรียมความพร้อม นะครับในส่วนของการแข่งขันได้อย่างดีมากๆนะครับแล้วก็ แน่นอนว่าในปีนี้นะฮะถ้าธรรมศาสตร์ชนะจะเป็นแชมป์สมัยที่ 25 ของทีมธรรมศาสตร์แต่ถ้าทีมจุฬาคว้าชัยไปนี่ก็จะเป็นครั้งที่ 19 ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรับ ชัยชนะไปนะฮะแต่ถ้าปีนี้ เจ้ากัน เสมอกันอีกครั้งหนึ่งนี่จะเป็นครั้งที่ 33 แล้วนะฮะสำหรับ ทั้งสองทีมในการเสมอกัน นะฮะ ก็นั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะ เละเทะกันเลยทีเดียวอ้อขอไปนิดนึง เสมอกันคือ32ครั้งแต่ถ้าครั้งนี้เสมอกันอีกก็เป็น34เฮ้ยไม่ใช่33เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วล้วนอีกแล้ว คือต้องพูดอย่างนี้เลยนะฮะว่าการแข่งขันฟุตบอลประเพณีรอบนี้นะฮะ การแข่งขันจะดุเด็ดเผ็ดมันมากๆนะครับและที่สำคัญที่สุดครับผมก็คือในปีนี้เนี่ย คุณผู้ชมจะได้สัมผัสประสบการณ์อันน่าทึ่งประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ ของทั้งสองทีมอย่างแน่นอนนะฮะ ในช่วงระหว่างรอผมขอพูดเรื่องหนึ่ง ก็คือ ที่ว่าผมเนี่ย บอกกับท่านผู้ชมไปนะครับในส่วนของการถ่ายทอดสด หลายๆคนก็อาจจะงงเนาะว่าปกติแล้วเนี่ยผมก็พูดว่าช่อง9 MCOT HD จะถ่ายทอดสดใช่ไหมครับ แล้วผมเชื่อแน่นอนว่าทุกคนต้องมีคำถามแน่นอนแล้วคนที่ไม่มีทีวีล่ะ จะดูยังไงนะฮะผมก็ ถ้าให้เรานะผมว่าน่าจะทางช่อง9 MCOT HD ถ้าเป็นทาง YouTube แล้วก็ Facebook เนี่ยเขาก็น่าจะมีการไลฟ์สดการแข่งขันด้วยเหมือนกันนะฮะก็คือเหมือนกับว่า ไม่ใช่แค่ on ทีวีเท่านั้นนะออนไลน์ก็น่าจะถ่ายทอดสดกันด้วยเนาะ นะฮะซึ่ง อันเนี้ยอยากจะพูดกันตามตรง ปีเนี้ยสนุกแน่ นะฮะขบวนต่างๆขบวนล้อการเมืองขบวนสะท้อนสังคมเรื่องราวต่างๆที่ผมได้พูดไปเมื่อ2คลิปที่แล้ว ทุกท่านก็คงจะได้เห็นกันอย่างแน่นอนสำหรับ การแข่งขันในครั้งนี้นะฮะ
Oh my god.
ก็ เรามา เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะคืออย่างนี้ คือวันนี้นอกจากเรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในเรื่องของ การวิเคราะห์ผลการแข่งขันแล้วเนาะ ก็ยังจะมีในส่วนของการจิกกัด นี่เป็นสีสันอย่างหนึ่งเลยนะทั้งสองสถาบันนี้เขาจิกกัดกันตลอดมากก่อนการแข่งขันและเนี่ยกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่ฮะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ15 กุมภาพันธ์นี้จะเป็นวันจริงแล้วนะคุณผู้ชมนะ ปีนี้ก็ สำหรับผมเองก็ต้องทำใจเพราะว่าปีนี้ไม่ได้ไปถ่ายไม่ได้ไปดูที่สถานที่จริงแต่ว่า ผมอาจจะดูถ่ายทอดสดนะฮะทางช่อง9 MCOT HD แล้วก็หลังจากนี้ก็เราก็จะมีการทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับหลังการแข่งขันด้วย ก็ถ้าใครได้ชมในครั้งนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะย้ำอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับขออนุญาตนิดนึงเพราะว่า แล้วก็อย่างนี้ การแข่งขันฟุตบอลประเพณีในครั้งนี้มันจะเป็นความขลังที่ขลังสุดๆถามว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะเพราะว่า นับตั้งแต่ปีแรกอะ นับตั้งแต่ปีแรกเลยคุณผู้ชม ก็ นั่นแหละครับ ตั้งแต่ปีล่าสุด ยิ่งใหญ่สมการรอคอยสุดๆเอาละครับ นี่เลยนะครับโอเค เราก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคือตอนนี้ เชื่อนอนว่าทั้งสองสถาบันก็คงจะพร้อมมากๆสำหรับการแข่งขันฟุตบอลประเพณีในปีนี้ ซึ่ง ก็ต้องมาลุ้นด้วยกันเนาะว่าทั้ง2ทีมทั้งทีมธรรมศาสตร์และทีมจุฬาเนี่ยทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะหรือปีนี้อาจจะเสมอกัน ถ้าในมุมมองของผมนะ มุมมองของผมก็น่าจะเป็นประมาณว่า ปีนี้ฝั่งธรรมศาสตร์เขาเป็นเจ้าภาพเขาคงจะซ้อมมาอย่างดีแล้วล่ะ แล้วก็ความบู๊ทะลุดุดันฝ่ายรุกบอกเลยว่าถ้าเป็นเกมรุกเขาทำได้เกมรับเขาก็รับได้ดีเลยแน่ๆเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นดีกรีถึงเป็นแชมป์เยอะที่สุดอ่ะ24 ครั้ง ไม่แน่ปีนี้อาจจะเป็นแชมป์ที่ 25 ของเขาก็ได้นะคุณผู้ชมนะ มาที่อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งจุฬา ฝั่งจุฬานี่ก็ เนื่องจากว่าเป็นทีมที่แชมป์ มีจำนวนแชมป์น้อยกว่าทีมธรรมศาสตร์ เขาเพราะว่าเขาได้แชมป์ไป 18 ครั้ง ก็แอบคิดอยู่เหมือนกันเนาะว่าปีนี้ฝั่งจุฬาจะต้านรับทีมธรรมศาสตร์ได้หรือเปล่าเพราะปีนี้เขาแบบโอ้โหเขาพร้อมสุดๆอ่ะเขาพร้อมกลับมาป้องกันแชมป์อีกอ่ะ ซึ่งก็แบบ คิดแล้วแสลงใจไม่ออกเลยคุณผู้ชมคิดแล้ว นึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้า ฝั่งธรรมศาสตร์กับฝั่งจุฬานี่มาเจอกันเนี่ย ผลสกอร์จะเป็นยังไงอะเนาะ <laughs> ปีนี้ แต่ว่าถ้าถามว่าโอกาสเสมอมีไหมก็มีเหมือนกันนะเพราะปีนี้รู้สึกว่าด้วยความที่ว่าปีนี้มันเป็นการกลับมาอีกครั้งในรอบ5 ปี มันไม่แปลกหรอกครับที่จะเกิดเหตุการณ์นี้นะฮะไม่แปลกเลยนะฮะก็ สกอร์คร่าวๆที่ผมคิดไว้นะปีนี้ผมว่าด้วยความที่ผมเชียร์ธรรมศาสตร์เนาะ เชียร์ธรรมศาสตร์ขออนุญาตใส่สกอร์ให้ธรรมศาสตร์เยอะหน่อย
Oh my god.
ปีนี้น่าจะเจ้าๆกันไป ประมาณ2ส่วนจุฬา อาจจะ อย่างน้อยก็1ลูก2-1อ่ะพูดกันง่ายๆธรรมศาสตร์2จุฬา1หรืออาจจะมากกว่านั้น แต่ถ้าในกรณีที่เสมอผมก็อาจจะทายว่าอาจจะประมาณ1-1หรือ2-2แล้วแต่ ประมาณนี้ สำหรับผมแล้วผมคิดว่าปีนี้ทางธรรมศาสตร์ก็คงจะเตรียมความพร้อมมาเต็มที่แบบสุดๆเลยแหละ แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมลองไปรับชมกันจริงๆนะเพราะว่าปีนี้ธรรมศาสตร์เป็นเจ้าภาพแล้ว ความสนุก นอกจากเรื่องของฟุตบอลแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการแปลอักษรบ้างล่ะ การเชียร์บ้างล่ะสนุกแน่คุณผู้ชมปีนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่75จัดขึ้นในวันที่15 กุมภาพันธ์นี้เจอกันนะครับที่สนามศุภชลาศัยกรีฑาสถานแห่งชาติและติดตามชมการถ่ายทอดสดกันได้ทางช่อง9 MCOT HD หมายเลข30ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 15:20 ขอไปครับ 15:30 น.เป็นต้นไป นะฮะแต่เริ่มงานจริงเริ่มตั้งแต่เที่ยงนะเที่ยงครึ่ง นะฮะซึ่งอยากจะให้คุณผู้ชมติดตามชมจริงๆเพราะปีนี้เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งและที่สำคัญ ปีนี้อยากให้คุณผู้ชมดูในส่วนของขบวนพาเหรดเพราะอะไรปีนี้ คือแบบ โอ้โหผมจะคิดคำพูดยังไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวนึง ให้ผมพูดก็คือปีเนี้ย ขบวนพาเหรดผมว่าอาจจะ ทำให้เรียกเสียงฮือฮาได้เลยแหละเรียกเสียงฮือฮากันได้เลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องติดตามชมกันให้ดีนะ ปีนี้ต้องติดตามชมกันให้ดี นะฮะซึ่ง ปีเนี้ย ก็ ลองดูกันลองคิดกันดูนะว่า ปีเนี้ยธรรมศาสตร์กับจุฬา เขากลับมาครั้งเนี้ยจะยิ่งใหญ่แค่ไหนอยากให้คุณผู้ชมไปลองดูกันจริงๆในวันจริงฮะ15 กุมภาพันธ์นี้เจอกันแน่นอนครับผม เอาละคุณผู้ชม อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องมาพูดกันนะฮะนอกจากเรื่องของผลการแข่งขันที่ผมวิเคราะห์กันไปแล้วเนี่ย อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยก็คือการ จิกกัดกัน คือความจิกกัดของทั้งสองสถาบันนี้ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ก่อนการแข่งขันแล้ว ผมติดตามทั้งเพจของทางฝั่งธรรมศาสตร์เองแล้วก็ฝั่งจุฬาเองนะฮะบอกเลยโคตรมัน โคตรมันนะผมบอกเลย มันจริงๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรเพราะด้วยความที่มันเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วความจิกกัดคือ เขาขิงกันในเรื่องของผลการแข่งขันนะคุณผู้ชม <laughs> เชื่อไหมคืออย่างที่ทราบกัน จุฬา18 ครั้ง ธรรมศาสตร์24 คือเรียกกันง่ายๆว่า ขิงกันไปขิงกันมา บางครั้งก็เอาแบบล้อกันบ้างล่ะแซวกันจิกกัดกัน แต่ถึงแม้ว่ามีความจิกกัดกันก็จริงนะคุณผู้ชมนะแต่บอกไว้เลยว่านี่เป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งมากๆเลยนะแล้วโดยเฉพาะนะครับประธานเชียร์และแม่ทัพเชียร์ของทั้งสองสถาบันเชื่อไหมคุณผู้ชม ผมไปดูคลิปวิดีโอมันมีคลิปหนึ่งมันเป็นคลิปของขออนุญาตพูดขออนุญาตให้เครดิตด้วยนะก็คือคลิปของทางด้านของกองสันทนาการของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งตอนนั้นมันเขาจัดงานนะครับ Yellow Red Countdown ซึ่งเป็นการนับถอยหลังก้าวสู่การแข่งขันฟุตบอลประเพณีซึ่งเกิดขึ้นไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองแล้ว ทีเนี้ยฝั่งจุฬาด้วยความที่เขาเป็นคู่แข่งกันเขาก็ต้องมางานอยู่แล้วใช่ไหมครับผู้ชม ประธานเชียร์และแม่ทัพเชียร์ก็ต้องสนุก ต้องมีการแซะกันบ้างล่ะแซะกันบ้างอะไรกันบ้างจิกกัดกันบ้างแต่เชื่อไหมครับคุณผู้ชมครับ ว่าการที่ทั้งสองสถาบันเขาจิกกัดกันขนาดนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้มีส่วนของในเรื่องของเหตุผลส่วนตัวนะแต่มันเป็นการจิกกัดกันเพื่อสร้างสีสันให้กับงานในครั้งนี้จะได้สนุกกันไงคุณผู้ชม มันสนุกมากๆเลยนะคุณผู้ชมแล้วผมเองก็ รอลุ้นเลยว่าปีนี้หลังจากจบการแข่งขันไปแล้วเนี่ยสองสถาบันจะยังจิกกัดอะไรกันอยู่ไหม <laughs> ผมรอลุ้นจริงๆนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ ตอนเนี้ยผมกำลังคิดในใจเลย นอกจากเรื่องเนี้ย อีกเรื่องนึงที่ผมกำลังจะพูดก็คือตอนนี้ครับคลิปวิดีโอ ที่เราลงไว้นะครับ2คลิปก็คือเรื่องของทั้งธรรมศาสตร์แล้วก็จุฬาใช่ไหมฮะตอนนี้ลงไปแล้วใครยังไม่ได้ไปดูไปกดดูกันได้ทางช่อง Akkarapan Channel สิ่งหนึ่งที่ผมกลัวที่สุดคือ ผมลั่นวาจากับท่านผู้ชมไปแล้วก่อนหน้านั้นในคลิปแรก ก็คือเรื่องของการที่ผมพูดถึงดรัมเมเยอร์ของธรรมศาสตร์เนาะแล้วผมสั่งห้ามไว้ว่า อย่าส่งคลิปนี้ไปให้กับทาง TU Ambassador นะเพราะไม่อย่างนั้นนะผมกลัวเขาแซะอะไรผมหรือเปล่า อีกหนึ่งเรื่องก็คือคลิปที่แล้วผมลืมเตือนคุณผู้ชมไปว่าอย่าส่งคลิปนั้นให้ฝั่ง CU Cheerleader ไป ดูเพราะไม่ใช่อะไร คือ ปีนี้โอ้ยยอมรับจริงๆนะ พูดหัวว่า ก็คือแบบ ผมกลัวจะไปเป็นเหมือนกับที่ผมไปเจอกับทางฝั่งธรรมศาสตร์ไปแล้วอะ ผมกลัวจริงๆนะแต่ถามว่าไอ้ที่กลัวเนี่ย ถามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆรับได้ไหม รับได้และผมรออ่านคอมเมนต์ รออ่านคอมเมนต์จริงๆนะเพราะว่าคอมเมนต์ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับ การแข่งขันฟุตบอลประเพณีในปีนี้ อีกอย่างหนึ่งคือผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันเนาะว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกันนะ เพราะ มันด้วยการเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ การกลับมาในครั้งนี้ อาจจะสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างให้กับการแข่งขันฟุตบอลประเพณีปีนี้หรือเปล่า แล้วก็ในเรื่องของ ครั้งที่แล้วที่ผมพูดถึงเรื่องการอัญเชิญพระเกี้ยวคุณผู้ชม อันนี้ขออนุญาตนิดนึง คือผมขออนุญาตนะในความคิดเห็นส่วนตัวผมอยากให้มันกลับมานะ เพราะด้วยความที่การอัญเชิญเนี่ยอย่างน้อยสองสถาบันก็ต้องมีการอัญเชิญบ้างล่ะถ้าเป็นฝั่งธรรมศาสตร์ก็เป็นตราธรรมจักรใช่ไหมครับ ถ้าฝั่งจุฬาก็เป็นการอัญเชิญพระเกี้ยว พระเกี้ยวถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นความภาคภูมิใจของจุฬานะ เราอยากให้มันกลับมาจริงๆเรื่องของที่แบบว่าการ ความไม่เท่าเทียมกันอันนั้นค่อยคิดไว้ที่หลัง แต่เพื่อขวัญและกำลังใจของทีมจุฬาอันนี้ผมอยากพูดเลยนะว่า ผมอยากให้มันกลับมาจริงๆนะผมอยากให้มันกลับมาอยากให้มันกลับมาเพื่อสร้างแรงกำลัง เพื่อสร้างแรงกระเพื่อมและกำลังใจให้กับนักเตะของจุฬา และไม่ใช่แค่นั้นนะกองเชียร์ด้วยและความภาคภูมิใจของชาวจุฬาเองคุณผู้ชม นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้เกิดขึ้นในการแข่งขันฟุตบอลในปีนี้ อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งธรรมศาสตร์ ปีนี้คาดหวังเรื่องของขบวนล้อการเมือง จริงๆเพราะยุคนี้คุณผู้ชมอันนี้ขออนุญาตพูดนิดนึง ยุคนี้คือยุคของรัฐบาลที่ ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่ เป็นมาจากการที่มีเสียงข้างมากแต่ไม่ได้เป็นรัฐบาล และเรื่องของการหักหลัง อันนี้ผมอยากให้เกิดเพราะอะไร ปีนี้ ก็นั่นแหละ ผมไม่อยากพูดอะไรมากเพราะผมกลัวจะไปผิดมาตราอะไรของเขาก็ไม่รู้หรอกผมกลัวจะไปผิดเรื่องกฎหมายอะไรอย่างนี้ ผมกลัวแต่ มันก็เป็นสีสันของงานใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น นั่นแหละครับผมคาดหวังกับขบวน ล้อการเมืองมากๆอีกขบวนหนึ่งก็คือของฝั่งจุฬาซึ่งก็คือขบวนสะท้อนสังคม ก็อยากให้ทางจุฬาเนี่ยก็ ผมรู้ว่าตอนนี้เขากำลังคิดคอนเซ็ปต์อยู่ ก็คือประมาณว่าอยากให้ขบวนสะท้อนสังคมเนี่ยได้สะท้อนถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการเมือง อะไรต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน เรื่องนี้เรามีอะไร ก็เอามาเป็นประเด็น แล้วให้เราฉุกคิด เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกัน ผมเคยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วว่าถึงแม้ทั้งสองสถาบันจะมีขบวนพาเหรดที่แตกต่างกันแต่สิ่งเดียวกันที่เขาคิดและตั้งใจทำก็คือ การที่จะเป็นกระจกสะท้อน ให้เห็นถึงปัญหาของสังคมไทย และช่วยกัน หาทางออกเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทย นี่คือสิ่งที่ คาดหวังกับการแข่งขันในปีนี้เนาะ แล้วก็ ปีนี้ผมรอดูการจิกกัดในการแปลอักษรของทั้งสองสถาบันนะว่าปีนี้เขาอยากพูดอะไรอ่ะ อยากรู้จริงๆอีกอย่างหนึ่งคืออยากดูว่า <laughs> เฮ้ยต้องพูดจริงๆใช่ไหมเนี่ยคุณเนี่ย คือ ขบวนพาเหรด ธรรมศาสตร์ผมแซวเรื่องดรัมเมเยอร์ไปใช่ไหมอ่ะพูดชื่อเลยก็แล้วกันผมว่าผู้ชมน่าจะทราบแล้ว เชียร์ลีดเดอร์ที่ดรัมเมเยอร์ที่ผมพูดถึงไปในคลิปแรกที่ผมแซวไปนะคือชื่อเขาชื่อว่าน้องบุ๊ก อยู่น่าจะอยู่ปี2จะบอก <laughs> อยู่ปี2หรือเปล่านี่แหละแต่ผม ไปชอบน้องตรงหน้าตาน้องน่ารักน่ารัก นะฮะ น่ารักจริง หน้าตาน่ารักจริงอ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพน้องบุ๊กไว้หน่อย น้องบุ๊กน่ารักมากแล้วก็ปีนี้รู้สึกน่าจะเป็นปีแรกมั้งที่น้องได้ขึ้นแท่นเป็น TU Ambassador เนาะในตำแหน่งดรัมเมเยอร์ และผมไปสงสัยอย่างหนึ่งคือ ไม่รู้จะพูดอะไรวะเมื่อกี้นี้ลืมเลย <laughs> ลืมนี่ว่าจะพูดอะไร <laughs> เนาะโอเคเก็ตและน้องอยู่ปี2จริงด้วย สาเหตุที่เรียกว่าน้องไม่ใช่อะไรนะฮะน้องเกิดปี05ส่วนผมเกิดปี04 เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยค่ะ ไม่แปลกเลย นะก็ไปฝากให้กำลังใจกันด้วยสำหรับฝั่งธรรมศาสตร์เนาะ ฝั่งธรรมศาสตร์ปีนี้ก็ดรัมเมเยอร์สวย เชียร์ลีดเดอร์สวยหล่อทุกคนนะฮะขบวนพาเหรด รอคอยยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนเรื่องการแปลอักษรนี่ก็โอ้ยผมก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้อยู่ การแปลอักษรปีนี้ฝั่งธรรมศาสตร์ เปิดโอกาสเลยใครใครก็แปลอักษรได้ขอแค่มาลงทะเบียนเท่านั้นเองนี่ ชอบอันนี้ชอบมากเลยแล้วก็อีกหนึ่งสถาบันคือจุฬาใช่ไหมฮะ ผมพูดถึงเชียร์ลีดเดอร์คนหนึ่งไป ซึ่งทุกท่านน่าจะทราบแล้ว ใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงน้องคนนี้ฮะ คนเนี้ยเขาชื่อว่าน้องฟอเรน เป็นเด็กปีหนึ่ง เป็นเด็กปีหนึ่งนะฮะคือน้องเพิ่งเข้ามาแหละ และเข้ามาไม่รู้ไปทำอีท่าไหนครับได้เป็น CU Cheerleader ไปเลยครับคุณผู้ชมฮะโอ้ยน่ารัก ฟังก่อนแล้วก็แซวไปก็แซวไม่หมดเนาะไม่รู้เป็นไร น่ารักมาก แล้วก็ น้องอยู่ปีหนึ่งมันเขา น้องเกิดปีอะไรวะ ผมกลัวว่าถ้าผมเรียกน้องเขาผิดไปผมแบบ คิดไม่ได้เลยว่ะ เนาะอ่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชม ก็อยากจะฝากให้กำลังใจนะกับทั้งสองสถาบันนิดนึง ก็ไม่รู้ว่า จะยังไงเนาะอ่ะ คืออย่างนี้ ฝั่งธรรมศาสตร์เองปีนี้ จุฬาคทากรสวยหล่อกันทุกคนรู้สึกว่าผู้หญิง3ผู้ชายน่าจะเยอะอยู่เนาะส่วนทางด้านของ CU Cheerleader เยอะ ชายน้อยมากแต่หญิงเยอะและหนึ่งในนั้นคือน้องฟอเรน <laughs> แต่น้องฟอเรนน่ารักน้องฟอเรนน่ารักจริง อยากเห็นเลยอ่ะ <laughs> อยากเห็นเลยว่าการเชียร์มันจะดูทรงพลังมากแค่ไหนคุณผู้ชมการแปลอักษรก็เช่นเดียวกันนะ ก็อยากเห็นเหมือนกันว่าฝั่งจุฬาเขาจะมีอะไรตอบโต้กับฝั่งธรรมศาสตร์บ้าง <laughs> อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นก็ ในช่วงนี้ เนื่องจากนี่เป็นช่วงท้ายแล้วฝากให้กำลังใจกันนิดนึง ว่าฝากกำลังใจนะครับไปทางฝั่งของจุฬาแล้วก็ธรรมศาสตร์เนาะว่าถึงแม้ปีนี้จะเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็อยากจะให้ทั้งสองทีมทำผลงานให้เต็มที่ เอาให้โลกได้จำไปเลยว่านี่คือการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากเห็น แล้วก็ อยากให้กำลังใจกับ2ทีมนะทีมฟุตบอลของทั้งฝั่งจุฬาและฝั่งธรรมศาสตร์ ก็สู้ให้เต็มที่ก็แล้วกันนะฮะไม่ว่าทีมใดจะชนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งจุฬาที่อาจจะได้เป็นแชมป์ที่10แชมป์สมัยที่19หรือจะเป็นฝั่งธรรมศาสตร์ที่จะได้เป็นแชมป์ สมัยที่25หรือเสมอกันเป็นครั้งที่33แต่ถึงยังไงก็ตามแต่ครับ2สถาบันนี้ถือว่าเป็น2สถาบันที่มีประวัติอันยาวนานและเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย ก็อยากจะ ให้รักกันอย่างนี้เอาไว้นะฮะรักกัน อยู่ด้วยกันสามัคคีกันเพื่อสร้างอนาคตประเทศไทยให้ก้าวไปข้างหน้ายิ่งขึ้นต่อไปอย่างแน่นอนนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่า รักและเชียร์ทั้งสองทีมนะครับ เอาละครับหมดเวลาลงแล้วครับสำหรับช่วงนี้นะครับคลิปอาจจะสั้นไปนิดนึงเพราะปกติคลิป ทุกๆคลิปก็ประมาณนาทีประมาณ 19-20 นาทีประมาณนี้แต่วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าวันนี้ผมมีเคลียร์งานตัวเองไงเพราะนี่สัปดาห์17แล้วที่ถ่ายทำกันอยู่เนี่ยคือเป็นสัปดาห์ที่17ของการเรียนการสอนของผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมต้องเคลียร์งานให้หมดแล้วจะได้ไปปวส 1ด้วยกันนะฮะ ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะฮะ และย้ำอีกครั้งหนึ่ง อีกไม่นานเราจะได้เห็นแล้วครับ 15 กุมภาพันธ์นี้ CU หรือ TU ทีมใดจะเป็นทีมที่ชนะ มารอลุ้นพร้อมกันนะครับกับฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 75 และผมอัครบาพุทธนะลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าและคลิปหน้าจัดเต็มแน่นอน และเตรียมตัวพบกับเซอร์ไพรส์ได้ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับสู้ๆนะสองทีมสู้ๆนะ สู้ๆนะครับทุกคนครับ โอ้โห ผลสรุปคือ ถึงแม้เราจะใจเราก็จะบอกว่าเราเชียร์ฝั่งธรรมศาสตร์เนาะแต่ก็ต้องมาใจให้กับทางจุฬานิดนึง แต่ไม่เป็นไรแต่ปีนี้ สู้ให้เต็มที่สู้ให้สุดความสามารถแล้วความสำเร็จในปีนี้อาจจะกลายเป็นความสำเร็จในอีกไปปีที่76 77 78 79 80 เชื่อได้เลยธรรมศาสตร์กับจุฬาสมัครสมานสามัคคีกันเข้าไว้เพราะประเทศไทยเราต้องการพวกคุณ <laughs> เจอกันได้นะครับ 15 กุมภาพันธ์นี้ที่สนามศุภชลาศัยกรีฑาสถานแห่งชาติใครอยู่บ้านก็ติดตามชมได้ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 15:30 น.เจอกันให้ได้นะครับ บ๊ายบายครับ รักทั้งสองทีมเชียร์ทั้งสองทีมนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมติดตามชมการแข่งขันฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 75 ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ ณ สนามศุภชลาศัยกรีฑาสถานแห่งชาติ และรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 เริ่มตั้งแต่เวลา 15:30 น.เป็นต้นไป อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กันด้วยนะครับ